สิบสี่ ชุมชนในตำบลอาคาคำด้วยเป็นอย่างสูงค่ะ
ค่ะและที่สำคัญนะคะต้องขอบคุณนะคะสำหรับทุกๆท่านทุกๆหมู่บ้านนะคะชาวอำเภอโพชัยนะคะที่ร่วมเป็นส่วนหนึ่งนะคะในการสืบสานประเพณีดีๆแบบนี้นะคะให้คงอยู่ในทุกๆปีนั่นเองค่ะ
ค่ะ ค่ะและก็ที่สำคัญอีกตำบลหนึ่งขาดไม่ได้นั่นก็คือตำบลโพสีต้องขอบพระคุณท่านกำนันศิลปชมหรดีนะคะพร้อมด้วยท่านผู้นำทั้งแปดหมู่บ้านในตำบลโพสีของเราด้วยนะคะวันนี้ท่านก็มาร่วมด้วยตลอดจนขอต้อนรับนะคะทั้งพี่น้องชาวอำเภอโพชัยหนึ่งร้อยสิบสองหมู่บ้านที่มาชมและก็พื้นที่ใกล้เคียง
ใช่ค่ะ
อำเภอโพชัยของเราก็จะมีพื้นที่ใกล้เคียง จะเป็นอำเภอร่องคำจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะที่อยู่ใกล้เคียงกันนะคะอาจจะมาเที่ยวชมงานก็ขอต้อนรับเข้าสู่บรรยากาศงานของเราค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะรวมไปถึงฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะคะสำหรับทุกๆท่านนะคะที่ไม่ได้มีโอกาสเข้ามารับชมนะคะการแสดงสดนะคะณอำเภอโพชัยค่ะก็สามารถที่จะติดตามได้นะคะกับทางเพจประเทศร้อยเอ็ดนะคะสามารถที่จะรับชมได้ทุกพื้นที่ของประเทศไทยของเราค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็ขอบคุณทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยด้วยนะคะที่เข้ามาสนับสนุนการจัดงานแล้วก็ช่วยประชาสัมพันธ์งานของเราให้ยิ่งใหญ่กว่าทุกๆปีและที่สำคัญก็คือได้นำคอนเสิร์ตเมื่อเช้าก็จะเป็นคอนเสิร์ตหมอลำในตำนานนะคะคุณพ่อสาธิตทองจันทร์
ค่ะ ค่ะ
นะคะเจ้าของบทเพลง มือสังหาร แล้วยังมีตอนเย็นนะคะเวลา สิบเก้านาฬิกาโดยศิลปินน่าจะตรงใจวัยรุ่นนะคะ ใบปอรัตติยาพบกันที่ หอโดมอำเภอโพชัยก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ในส่วนของการจัดงานในวันนี้ส่วนในวันพรุ่งนี้ค่ะ วันพรุ่งนี้ก็จะเป็นการจุดบั้งไฟถวายนะคะที่ฐานจุดบ้านขามเปียหมู่ที่หนึ่งก็เชิญชวนพี่น้องของเราไปชมกันได้นะคะ
ค่ะเรียกได้ว่าประเพณีดีๆแบบนี้นะคะเราได้สืบสานประเพณีแล้วก็วัฒนธรรมแบบนี้นะคะทุกๆปีนะคะเราจะมีการจัดงานนะคะเกิดขึ้นนะคะแล้วก็จะมีการโชว์ที่ยิ่งใหญ่อลังการแบบนี้เพิ่มขึ้นในทุกๆปีกันด้วยค่ะ
ค่ะก็เป็นความเชื่อของพี่น้องชาวอีสานเนาะ
ค่ะ
อ่าถ้าพอดฤดูกาลหว่านไถ เพิ่นก็สิมีพิธีกรรมก็คือการจุดบั้งไฟ เพื่อเป็นการบูชาพญาแถน ซึ่งก็จะเป็นความเชื่อว่าถ้าจุดบั้งไฟขึ้นไปเป็นสัญลักษณ์ว่าเทวดาที่อยู่บนฟ้า นะคะก็ให้ดลบันดาลให้ฝนนะคะตกลงมาให้พี่น้องเกษตรกรของเราได้ทำไร่ทำนาเป็นความเชื่อและก็มี ตำนานโบราณโบราณ
ค่ะ
เราก็สืบทอดกันมา เพราะว่าในยะของพิธีกรรมต่างๆ ความเชื่อต่างๆ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่สร้างสรรค์ความสามัคคีของพี่น้องในชุมชนของเราด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะเรียกได้ว่าเป็นประเพณีดีๆนะคะที่เราได้สืบสานกันมายาวนานแล้วนะคะแล้วก็ได้เห็นถึงความสามัคคีนะคะของแต่ละชุมชนแต่ละหมู่บ้านนะคะที่พร้อมใจกันสืบสานในส่วนของประเพณีดีให้คงอยู่ต่อไปด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะเฮ็ดผู้เดียวเฮ็ดบ่ได้นะคะเราบอกว่าต้องช่วยกันนะคะ สมัครสมานสามัคคี สามัคคีกันไว้คือข้าวเหนียวปั่นแกนเพิ่นว่า ยาสิเพ่แผกแตกมางคือน้ำคือข้าวเหนียวแล้วพี่น้องเนาะทำคนเดียวไม่ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเทศบาลเอง
คง ครับ
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นส่วนราชการก็ต้องอาศัยพี่น้องในชุมชนของเราเข้ามามีส่วนร่วมทุกภาคส่วน
ครับคงจะเป็นท่าลงของชุดแสดง ช่วงก่อนพิธีเปิดขบวนนะครับเขาจะเป็นท่าลงแล้วนะครับขบวนแรกก็จะเคลื่อนนะครับทีนี้ก็จะเป็นขบวนแรกโดยการ มาช่วยกิจกรรมของชุมชนของเราเองนะครับเป็นขบวนของลูกหลวงปู่ใหญ่ของเรานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นท่าลงไปแล้วนะครับในชุด ของชุมชนหมู่
หมู่หนึ่ง
หมู่หมู่สองสิเอ้ยเขตสองเขตสองเขตการเลือกตั้ง
อ่าเขตหนึ่งค่ะ
ตอนนั้นก็จะเป็นชุดของขบวนขบวนนำนะครับของวัดรัตนเจคมและก็หมู่หนึ่งเป็นขบวนประยุกต์ของเรานะครับคงจะเป็นท่าลงของชุดแสดงหน้าฟอหน้าวิธีการ เปิดกิจกรรม บุญบั้งไฟข้าวจี่ของดีเมืองโพชัยแล้วนะครับ วันนี้ถึงแม้อากาศจะร้อนแต่ภายในใจของเรานั้นชุ่มฉ่ำเย็นนะครับ หลอมรวมเป็นหนึ่งใจเดียวกันเพื่องานประเพณีของเราหนึ่งปีมีครั้งเดียวครับของเทศบาลตำบลจุลีและหน่วยงานราชการอื่นครับเสียงปรบมืออีกสักครั้งหนึ่งครับ
ต้องบอกว่าสวยงามอยู่ตอนนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหน้าผมนะคะรวมไปถึงท่ารำต่างๆนะคะผ่านการคัดสรรมาอย่างดีแล้วก็ซักซ้อมมากันอย่างดีด้วยค่ะ
ค่ะ ก็ตอนนี้ก็ยังเป็นชุดการแสดงของกองยาวเสียงโป่งกุ้งนะคะจากวิทยาลัยนาฏศิลป์ร้อยเอ็ดค่ะร่วมกับลูกๆโรงเรียนโพชัยชนุปถัมภ์ เอาเฮาฮาวค่ะเฮาฮาวแล้วก็หาหมองโล่งเนาะขบวนก็พร้อมที่จะเคลื่อนนะคะโดยขบวนแรกที่จะเคลื่อนผ่านด้านหน้าท่านประธานแล้วก็แขกผู้มีเกียรติก็จะเป็นขบวนนำขามเตี้ยหมู่หนึ่งนะคะโดยท่านผู้ใหญ่ทองทองขันเวียงสิมานะคะ ขบวนของเราจะมุ่งหน้านะคะตามถนนจรจำรูนผ่านชุมชนของเราเพื่อที่จะ เข้าสู่วัดรัตนไตรคมนะเป็นพื้นที่ที่ พี่น้องในชุมชนของเราเป็นวัดที่คู่บ้านคู่เมืองมีหลวงปู่ใหญ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านก็เป็นการนำขบวนนะคะเข้าถวาย นะคะเป็นส่วนหนึ่งที่เราได้ปฏิบัติกันมาเป็นประจำทุกๆปีค่ะ
ครับอีกส่วนหนึ่งของประเพณีของเรานะครับไม่ใช่ว่าเป็นการท่องเที่ยวเฉยๆนะครับแล้วก็เป็นการที่จะ ขายสินค้าหรือขายของในตลาดชุมชนของเทศบาลตำบลชัยบุรีนะครับเป็นตลาดชุมชน ยิ่งใหญ่นะครับตั้งแต่เปิดกิจกรรมมาตั้งแต่วันที่ทราบว่าตั้งแต่วันที่แปดหรือวันที่เก้านี้แหละครับขายของนี่ได้วันละไม่ต่ำกว่าหนึ่งแสนบาทต่อ ต่อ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 กิจการ ผมมาสอบถามแล้วนะครับเป็น พืชเศรษฐกิจบ้างเป็นของอาหารเป็นอะไรเยอะแยะไปหมดนะครับ โดยผู้ผู้คนนี้คับคั่งไปหมดนะครับตลาดของเราเนี่ยน้อยไปขนาดตานะครับส่วนที่ไม่มีที่จอดรถก็ขอกรุณาทางผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรโพธิ์ชัยนะครับให้ที่สถานที่จอดรถสำหรับผู้ที่มาจับจ่าย ซื้อของบนในบริเวณกิจกรรมพื้นที่นี้วันนี้ด้วยนะครับขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจและก็อปพรของหน่วยงานทุกหน่วยงานที่มาร่วมกิจกรรมวันนี้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ก็เป็นส่วนหนึ่งของประเพณีที่กระตุ้นเศรษฐกิจในชุมชนนะคะ ที่ท่านผอ.ได้นำเรียน ถ้าไม่มีประเพณีไม่มีกิจกรรมนะคะการใช้จ่ายในชุมชนนะคะก็จะดูเงียบเหงา แต่ถ้ามีงานประเพณีมีงานกิจกรรมต่างๆนะคะก็เกิดการใช้จ่ายเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยก็ต้องขอบพระคุณท่านสสฉลาดขามช่วงนะคะสสขวัญใจพี่น้องชาวอำเภอโพชัยท่านก็เล็งเห็นนะคะถึงการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่าน ผ่านการสืบสานงานประเพณีท้องถิ่นท่านก็สนับสนุนนะคะประสานการสนับสนุนกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเข้ามากระตุ้นเศรษฐกิจในชุมชนในพื้นที่ของเราต้องขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูง และก็ในช่วงนี้นะคะบรรยากาศงานนะคะพี่น้องก็กำลังชมการแสดงของ กองยาว ของวิทยาลัยนาฏศิลป์ร้อยเอ็ดนะคะร่วมกับลูกๆโรงเรียนโพชัยชนูปถัมภ์ลูกหลานคนอำเภอโพชัยของเรา นะคะตอนนี้ก็มีการแสดงที่ โชว์ลีลาศิลปะต่างๆนะคะผ่านรูปแบบการฟ้อนรำเสียงดนตรีเสียงกลองยาว นะคะเป็นศิลปะพื้นบ้านของคนอีสานของเรานะคะ
โอ้โหต้องบอกว่าตื่นตาตื่นใจมากๆนะคะ หลายคนกำลังมองขึ้นไปนะคะสำหรับการฟ้อนกลองยาวที่อยู่บนกลองยาวนะคะ
ค่ะ
ถือได้ว่าเป็นศิลปะนะคะแล้วก็ต้องฝึกฝนกันนะคะแล้วก็ใช้เวลานะคะ
ใช่
ในการแสดงในทุกๆชุดกันด้วยค่ะ
ค่ะก็ถือว่าเป็นเยาวชนที่ส่งเสริมศิลปะนะคะอีสานพื้นถิ่นกองยาวนะคะไม่ให้ไม่ให้สูญหายไปอาจจะมีการประยุกต์นะคะเสียงดนตรีนะคะหรือว่าจังหวะให้ดู ให้ดูแบบเร้าใจนะคะน่าสนใจเพราะว่าให้ให้เข้ากับยุคสมัยด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะคะสำหรับน้องๆเยาวชนนะคะที่จะได้พัฒนาตัวเองนะคะในเรื่องของการกล้าแสดงออกกันด้วยนะคะอย่างถูกทางนะคะถือได้ว่าเป็นประเพณีที่ช่วยสืบสานนะคะในส่วนของวัฒนธรรมดีๆแล้วก็ได้ฝึกเด็กๆน้องๆเยาวชนของเรากันด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็ กำลังแสดงนะคะให้กับ ท่านแขกผู้มีเกียรติและก็พี่น้องของเราได้ชม
เอาป้ายของขบวนนำนะครับ เข้าเข้าสู่ป้ายแล้วนะครับผู้ที่แต่งตัวถือป้ายนะครับขบวนจะเริ่มเคลื่อนแล้วนะครับตอนนี้ครับ ผู้ที่แต่งตัวถือป้าย เป็นขบวนบั้งไฟข้าวจี่ของดีเมืองพนมนะครับเข้าเข้าสู่พื้นที่ได้แล้วนะครับตอนนี้ครับ สวดสวดสวดตบมือได้ในเสียงยังสิ ปาดบ่มี